สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซี อี โอ แฮวอน สอนขายนะคะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคที่บางคนใครที่ยิงแอดใน Facebook แล้วยิงหลังบ้านนะคะ แล้วโพสต์นั้นเนี่ยอาจจะมีคนไลค์เม้นแชร์เยอะแล้วเป็นแอดนางฟ้าของเรานะคะ แต่ว่าอยากจะเอาแอดนั้นเนี่ยที่เราเคยยิงหลังบ้านนะคะ กลับมายิงอีกครั้งทำยังไงอ่าเพราะว่าถ้าเป็นโพสต์ที่ไม่ได้ยิงหลังบ้านยิงไปหน้าเพจเนี่ยมันอาจจะแค่ก๊อปลิงก์เพจมาเลือกเพจเอ่อมันอาจจะแค่เลือกเพจมาเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราจะต้องทำการก๊อป ไอ ดี มานะคะ โดยวิธีการง่ายมากเลยนะคะอ่ามันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เครื่องมือมันจะอยู่ตรงเมนูเครื่องมือของธุรกิจตรงมุมบนซ้ายนะคะ ที่เดียวกับที่เราจะกดเข้ามาดูตัวจัดการโฆษณา ซึ่งตรงนี้เป็นตรงที่เราเข้ามากันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่โพสต์ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือตัวนี้ค่ะ โพสต์บนเพจนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของเวอร์ชันล่าสุดปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ กดเข้ามาตรงนี้เลย โพสต์บนเพจนะคะ กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะอ่าเขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เราดูได้ทั้งโพสต์ที่เราเคยเผยแพร่ไว้ที่หน้าเพจนะคะ โพสต์ที่เราตั้งเวลาไว้หรือโพสต์ที่เราเอาไปยิงโฆษณานะคะอ่าในกรณีนี้ก็ให้คลิกตัวข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเลข ไอ ดี ของโพสต์แต่ละโพสต์ขึ้นมานะคะ นี่ขึ้นมาอย่างนี้ สมมติเราจะเอาอันนี้นะคะ ก็ Copy ตัวเลข ไอ ดี ตรงนี้มาได้เลยนะคะอ่าลากมาอย่างนี้นะคะอ่ะมันค้างไม่เป็นไรนะคะ โอเคอันนี้คือโพสต์ที่เราจะเอาไปใช้ยิงแอดอีกทีนึงนะคะอ่ะเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เข้าไปที่หน้าตัวจัดการโฆษณา เวลาที่เราจะยิงแอด มันจะมีให้เราเลือกตรงนี้ใช่ไหมคะ จะสร้างโฆษณาใหม่หรือว่าใช้โฆษณาที่มีอยู่แล้วนะคะ ในกรณีนี้ก็ให้ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ป้อน ไอ ดี โพสต์นะคะ กดตรงป้อน ไอ ดี โพสต์ แล้วก็วางเลข ไอ ดี ลงไป จากนั้นกดส่งนะคะรอโหลดสักครู่นะคะ อ่า โอเค ทีนี้นะคะ นี่ไง มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ แอดนี้ก็ขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถใช้ยิงได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเทคนิคในการทำตลาดออนไลน์นะคะ ฝากกด Subscribe ช่อง ซี อี โอ แฮวอน สอนขายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ